พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกเปิดไทม์ไลน์เดือดครับ ชี้ชัดเหตุการณ์ที่กัมพูชา ยิงอาวุธหลายขนาดเข้าสู่เขตอธิปไตยของไทยบริเวณช่องบกเมื่อวานนี้ ยี่สิบเจ็ด กันยายน เป็นการวางแผนล่วงหน้าและสร้างสถานการณ์อย่างชัดเจน ซึ่งเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้า นาทีนะครับ ฝ่ายกัมพูชาเปิดฉากยิงด้วยปืนคอ และปืนกลเข้าใส่พื้นที่ไทยอย่างต่อเนื่องจนถึงเวลาเที่ยง สิบหก นาที ฝ่ายไทยต้องยิงตอบโต้เพื่อป้องกันตนเอง แต่สิ่งที่มันผิดปกติอยู่ตรงนี้ครับ เวลา สิบสาม นาฬิกาเนี่ย หลังเหตุการณ์ยิงยุติลงแล้วนะครับ ฝ่ายกัมพูชาแจ้งว่าจะให้คณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวหรือว่า ไอ โอ ที เข้าพื้นที่ และถัดจากนั้นแค่ สิบห้า นาทีเองนะครับ โฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชารีบออกมาแถลงทันทีเลย โดยบอกว่าฝ่ายไทยเป็นผู้โจมตี ก่อนที่สมเด็จฮุนเซนจะขยายผลผ่านโซเชียลมีเดีย โฆษกกองทัพบกเน้นย้ำว่าลำดับเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันมีลักษณะประสานสอดคล้องกันจนผิดธรรมชาติ สะท้อนเจตนายั่วยุด้วยอาวุธเพื่อสร้างหลักฐานเท็จ และอ้างว่าไทยละเมิดข้อตกลงหยุดยิง และสร้างภาพต่อสังคมโลกว่าตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำครับ ซึ่งเป็นเพียงเป้าหมายของการชวนเชื่อเท่านั้น กองทัพบกชี้ว่านี่คือการจัดฉากอย่างเป็นระบบที่ขาดความจริงใจ และมุ่งเพิ่มความขัดแย้ง โดยเรียกร้องให้ ไอ โอ ที ให้ความสำคัญการตรวจสอบการลอบวางทุ่นระเบิดของกัมพูชา ซึ่งเป็นการละเมิดการหยุดยิงที่ร้ายแรงกว่า และขัดต่อหลักมนุษยธรรมอย่างรุนแรงครับ